ครับหลังจากที่เรา register เรียบร้อยแล้วนะครับ กลับเข้ามาที่หน้าของ VStabi อีกครั้งหนึ่งนะครับ หน้าตาจะเปลี่ยนไปโดยมีเมนูเพิ่มขึ้นมานะครับ โดยเขาระบุว่าอันนี้จะเป็นแอปพลิเคชัน ซึ่งแอปพลิเคชันอันนี้ก็คือเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถโหลด เข้าไปเก็บไว้ในตัว VBar Control ของเราได้นะครับ ตอนนี้ แอปพลิเคชันที่สามารถดาวน์โหลดได้สำหรับตัว VBar Control ในเวลานี้นะครับ จะแบ่งออกเป็นหัวข้อย่อยๆ ทั้งหมด 6 หัวข้อ ซึ่งประกอบด้วย Basic ก็คือแอปพลิเคชันพื้นฐาน Extension นะครับ Setup Telemetry Timer แล้วก็ Voice นะครับ เรากดที่เครื่องหมายบวกจะเห็นแอปพลิเคชันซึ่งเราสามารถดาวน์โหลดได้นะครับ การดาวน์โหลดก็ง่ายๆครับ เพียงแค่กดไปที่ ปุ่มที่เขียนว่า Load App นะครับเขาก็จะสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทั้งหมดเข้ามาในตัว VBar Control ของเราได้นะครับสำหรับแอปไหนที่เราไม่ต้องการใช้นะครับ เราก็สามารถ unload ออกจากเครื่องได้เช่นเดียวกัน โดยการกดที่ unload app ซึ่งอันนี้ครับมันจะแสดงความชัดเจนตรงที่ว่า โหลดแอปหมายความว่าแอปนั้นยังไม่เคยถูกติดตั้งในเครื่องของเรานะครับสำหรับ unload app ก็คือหมายความว่าแอปนั้นถูกติดตั้งอยู่ใน VBar Control เราเรียบร้อยแล้ว นะครับ ซึ่งเราสามารถโหลดหรือ unload ได้ ตามที่เราต้องการเลยนะครับ อยากได้ตัวไหนก็โหลดเข้าไป ตัวไหนที่คิดว่าโหลดไว้แล้วไม่ได้ใช้เกะกะก็ unload ออกไป นะครับ อันนี้ก็คือตัวแอปพลิเคชัน ซึ่งตอนนี้ทาง VStabi ออกมาให้เราดาวน์โหลดได้นะครับ การโหลดแอปพลิเคชันพวกนี้ฟรี นะครับ สามารถโหลดได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับท่านที่อยากลองก็ลองได้เลยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นความสามารถที่เพิ่มเติมเข้ามาของ VBar Control นะครับ ก็จะมีทั้ง Buddy Box Function อันนี้ก็สำหรับที่เรามี VBar Control มากกว่า 1 ตัว แล้วเราจะใช้เป็นลักษณะของ Wireless Trainer นะครับ เราก็สามารถโหลดแอปตัวนี้มาแล้วก็เซตค่าอยู่ในตัว VBar Control ของเราได้ นะครับ แอปจะมีหลายตัวมากเยอะแยะเลย นะครับสำหรับท่านที่เอาตัว VBar Control ไปเล่นกับฮอน้ำมันนะครับ เราต้องการจะเปิดฟังก์ชัน Governor สำหรับเครื่องยนต์นะครับ ก็จะมีNitro Governor ให้เราดาวน์โหลด นะครับ VBar Pro Parameter อันนี้ก็คือสำหรับท่านที่คุ้นเคยกับการใช้งาน VBar อยู่แล้ว แล้วก็อัพ Pro ไปเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ก็คือเป็นฟังก์ชันของตัว Pro นะครับ ให้เราสามารถเปิดใช้งานตัว VBar Pro ได้ Telemetry อันนี้คือฟังก์ชันสำหรับส่งข้อมูลกลับมาที่ตัว VBar Control เรา นะครับ Timer อันนี้ก็คือเป็นเหมือนการจับเวลานะครับ ว่าเราต้องการจะบิน flight ละกี่นาที จะเปิดเป็น count up count down อันนี้ในตัวแอปพลิเคชันสามารถตั้งได้ นะครับ แล้วอันนี้ก็คือเป็นความสามารถ อีกอันนึง ซึ่ง ถือว่าเป็นของเล่นสนุกติดแถมมานะครับ ก็คือฟังก์ชัน voice จะเป็นการพูดด้วยเสียงคำพูดแทนที่จะเป็นเสียงติ๊ดแต๊ดติ๊ดแต๊ดเพื่อเตือนเรายกตัวอย่างเช่นเวลาเราเปิด timer ใกล้หมดเวลาอะไรเงี้ยครับเขาจะพูดเตือนเรา โดย ตอนนี้ที่มีให้ดาวน์โหลดจะเป็นภาษาอังกฤษ นะครับ ก็ในเบื้องต้นสำหรับซอฟต์แวร์ที่เราสามารถดาวน์โหลดได้ หรือว่าเฟิร์มแวร์ที่เราสามารถที่จะอัพได้ ของตัว vBar Control นะครับ ง่ายๆ เราสามารถทำผ่านเว็บไซต์ของ VStabi ได้เลยหลังจากที่เราได้ Account มาเรียบร้อยแล้ว นะครับ ขอให้มีความสุขกับการทดลองเล่นตัว vBar Control สำหรับคลิปนี้ คงพอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ